หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจ้า ก็ฮอดเวลาลุงได้เฮ็ดงานอีกแล้วล่ะค่ะ เป็นงานรื้อสาจ้า รื้อสานี่จะรื้อซุปีเด้อค่ะ สาหน่วยนี้ขุดไว้แต่ปีที่แรกเนาะจ้า ตั้งแต่มาอยู่สวนใหม่ๆ เนาะ ก็เริ่มขุดสาอันดับแรกเลยค่ะ ปีแรกก็ดีอยู่จ้า น้ำดี บ่มีหญ้า บ่มีสนม แต่เวลาผ่านไปหญ้าก็มาแต่ไสก็บ่รู้จ้ะ หลายบักคัก หลายซุปี ลุงก็เลยต้องรื้อออกนะจ้ะ ถ้าบ่รื้อมันก็รกแฮงเนาะ เดี๋ยวป้าแตงสิมาพามาเบิ่งอันอุปกรณ์ที่ลุงใช้จ้ะ อุปกรณ์ที่ลุงใช้ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆ หาได้อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ ก็จะมีคาด มีเชือกฟาง มีขวดน้ำ มีเชือกเส้นยาวๆ จ้ะ วิธีการของลุงก็เอาเชือกฟางผูกใส่กับหางคาดค่ะ แล้วก็เอาเชือกผูกใส่กับฟางอีกรอบหนึ่ง ส่วนขวดน้ำก็เอาไว้ถ้าผูกกับเชือกค่ะ ว่าเฮาจะเอาเชือกนี่ยาวส่ำใด เวลาเฮาโยนคาดลงไปในสา นี่แหละจ้า วัสดุที่ลุงอันใช้เนาะ เป็นการดัดแปลงของใช้ในสวนเอาไปใช้ประโยชน์ค่ะ พอทุกอย่างพร้อมแล้ว ลุงก็ชวน ปะ ไปลองกันเลย เพิ่นเด้ เพิ่นว่า นะคะ ลุงก็ย่างดุยๆ ลงไปขอบสาเลยจ้า เสร็จแล้วก็โยนคาดตุ้มลงไปกลางสาเลยค่ะ โยนก็ต้องโยนให้คาดมันงุ้มหน้าลงเด้อจ้า อย่าให้คาดมันหงาย แข้วมันขึ้น ถ้าแข้วมันหงายขึ้นมันจะบ่เกาะหญ้ามาแหมจ้า ฉะนั้นต้องให้แข้วมันงุ้มลงอย่างเดียวเด้อจ้า ถ้าแข้วมันสักหญ้ามาแล้วก็เฮาก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ ค่อยลากค่อยดึงขึ้นมาเด้อจ้า ดึงแฮงก็บ่ได้เด้ เดี๋ยวเชือกฟางมันขาด คาดจะหลุดลงไปในน้ำ จะงานเข้าอีก ต้องลงไปงมเอาคาดอีกเด้อ ลุงบอกว่าอันที่ลุงเฮ็ดใช้ในสวนเนี่ยค่ะ เฮ็ดให้ลุงได้งานได้เร็วเนาะจ้ะ ได้เฮ็ดงานเร็วขึ้น แล้วก็บ่เมื่อยนะคะ ใช้แฮงน้อยอยู่ ลุงว่าเด้นี่ แต่ป้าแตงสังเกตเบิ่งนี่ ลุงหอบแหกๆ เลย เหงื่อนี่ท่วมโตเลย ปานนั้นว่าบ่เมื่อยพุ้นเด้เพิ่นว่า ป้าแตงก็เลยแซวลุงว่า เอ้า คือว่าบ่เมื่อย คือเซาหาบๆ เหี่ยคือแตกคักแท้พุ้นแหล้ว ป้าแตงแซวลุง ลุงก็ได้แต่แบบ หือ อย่ามาหาแซวอยู่นี่เด้อ นี่ล่ะค่ะ กะลุงลาวก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ กะมื้อนี้ก็บ่แล้วดอก เพราะว่ามันเมื่อยเนาะค่ะ มันเมื่อยก็ต้องเซามีแฮงพักไปซะก่อน ก็เฮ็ดไปนำเซาไปนำเนาะจ้ะ หญ้าในสามันก็หลายเนาะจ้ะเนาะ ลุงเพิ่นบอกว่าลุงสิเฮ็ดให้มันแล้วพุ้นล่ะจ้ะ แต่ว่าสิใช้เวลาจักมื้อ อันนี้บ่รู้ <laughs> แล้วหญ้าที่เอาขึ้นมาจากสาเอาไปไว้ไสนะจ้ะ เอาไว้เทิงคูสาก่อนจ้ะ ให้มันแห้งซะก่อน แล้วพอมันแห้งมันยุบโตลงแล้ว ลุงเพิ่นก็จะเอาไปไว้ในคอกปุ๋ยที่ลุงเฮ็ดไว้นะจ้ะ ลุงก็จะเฮ็ดคอกปุ๋ยไว้อยู่คอกหนึ่งค่ะ เอาซุมใบไม้แห้งที่เฮากวาดมา แล้วก็เอาหญ้าที่เฮาขึ้นจากสาแบบนี้ เอาไปกองสุมๆ ไว้ในคอกปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยหมักไว้ถ้าใช้ในสวนคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ยังจำขวดน้ำได้บ่จ้า ขวดน้ำเอามาเฮ็ดหยังเนาะ อย่างที่บอกค่ะ ป้าแตมบอกว่าขวดน้ำเอาไว้จะผูกไว้ส้นเชือก ป้องกันเวลาเชือกเฮาโยนไปแล้วมันหลุดมือค่ะ เฮาก็จะจับขวดน้ำดึงไว้ทัน หรือถ้าเฮามีกอไผ่ มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆขอบสระ เฮาก็ผูกกับกอไผ่หรือต้นไม้ก็ได้เด้อจ้า ส่วนอันนี้ลุงอันเพิ่นก็ผูกใส่กอไผ่จ้า